ฮะ ยัง
โอเค
อ่านแล้วนะเนี่ยอ่านแล้วนะ
โอเคครับสวัสดีด้วยฮะตอนนี้เราอยู่ในรายการดาวฟอร์
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยเออ
ดาว
เอ้ยปิงมันเยอะว่ะเอ้ยไม่ถึงไม่เยอะไม่เยอะ
ปิงก็เป็นสัตว์
6.4โอ้ย จะเล่นมุกนี้ทุกคลิปเลยใช่ไหม
ใช่ฮะเล่นสักประมาณชาติหนึ่งได้แล้ว
เดี๋ยวนะหาไม่เจอว่ะกระตุกอ่ะ อุ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยอ่ะ เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่ารีบอย่ารีบเดี๋ยว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตาย
อ่ะ โอ้อ่ะโดนรถแท็ก
เอ้ย
อ่ะ
เฮ้ยสะใจแป๊บแม่โดนชุบ
อ่า
ไปอุ้ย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 
นี่เราก็มี P Cam เข้ามาแล้วกดได้ทางด้าน ขวาซ้ายเอ้ย
ได้
ด้านขวาบน
ฮะ ฮะ ขวาบน
ใจไหมเข้าใจไหมเข้าใจไหม
เฮ้ยเจ้าอะ
ฮะ
กระตุกว่ะ
กระตุกเหรอกระตุกเหรอ
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยวิ่งวิ่งอุ้ย
ทำไมไม่ตายวะเฮ้ยโดนคิวเลย
วิ่งปีลันนิ่งปีลันนิ่ง
ฟรี
level up level up เยี่ยม
ฟรี free running วิ่งฟรีใช่ไหม
เออ free running free kill ด้วย
โอ้ตายอีกแล้วอ่ะทำไมตานี้คิว0 ตาย 3อ่ะ
ก็ดีอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เนสต้องมีตาประกอบด้วย
<laughs> เสียงใครวะเสียงกีตาร์
ตาประกอบกับกีตาร์ ยี่ลู
<laughs> ไม่ได้แดก
ใครเล่นอะไรวะ
ไม่ได้แดกหรอก บอกตรงอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอะไรอะไร
อะไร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 
ออมแป๊บ
ไม่ได้แดกหรอกโอ๊ย
เอ้า
ไม่ได้แดกหรอก
เอ้ยตัวที่สองแล้วได้คิวแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย ให้วิ่งหลบก่อนฮะ
วิ่งหลบ
อุ้ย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 
ตาย
ไม่ตายยังไม่ตาย
โอ้ทำไม
อย่าพึ่ง
มึงเก่งจังวะ
<laughs> อู้อู้อู้หูได้อีกแล้วอู้อู้อย่าพึ่ง
โอ้ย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 หลังหลังหลังระวัง
โอ้ ไม่เชื่อไม่เชื่อมาดูจอผมเลยฮะ
เอาแม่ง ตายไปนานแล้วนี่หว่า
ยังไม่ตาย
เอ้า
ยังวิ่งอยู่เลยเนี่ย
กำ ตาผิดตัว
คิวผิดตัว เฮ้ยไม่ตายวะฮะอุ้ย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  โอ้โหคิว4ตาย5
คุณเจอต่อหน้าต่อตาตอน
หรือเปล่า
เมื่อกี้นี้เนี่ยต่อหน้าต่อตาแบบโอ้โหเต็มเต็ม
อืม
โอ้โห
<laughs>
ของใหญ่มาของใหญ่
แปลว่ามันอยู่แถวนี้สินะ
แสดงว่ามันตายแล้ว
นั่นเนี่ย อือหืออือหือแม่งเอ้ย
อะ
แม่
เฮ้ยอย่า
แม่
เชี่ย
แม่ วิโดนใครวะเมื่อกี้นี้
ของใหญ่อะเคยเห็นไหม
ของใหญ่อะ
เราต้องวิ่งวนของใหญ่ของใหญ่
ใครตายวะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยยิงยิง ขึ้นอีกเร็ว ปึ้ง
<laughs>
ปึ้ง โอ้ยเกือบตายแล้ว
ทำไมเลือดเลยเคน
เลือดเหลือศูนย์เนี่ย
ใช่เหรอ
เอ้ยแปดแปด
อุ้ยเมื่อกี้เห็นอยู่ไหน
พักผ่อนหย่อนใจแป๊บหนึ่งนะ บิน
ไม่ทันได้พักหรอกแต่คอยดูอุ้ยอุ้ย แม่
<laughs>
เป็นอะไร
อุ้ยอย่ายิง
อุ้ย
ใครยิงวะ
ไม่รู้
ตอนนี้ผมเห็นพี่พีอะพี่พีกำลังวิ่งไปอะไปแล้ว
รู้ได้ไงวะ
ไม่ยังฟรีสไตล์
โอ้โห
เห็นไหมฮะด้านบนนะด้านบน
double kill อุ้ย level up อือ อ้าว
ไปแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วกูไม่พักผ่อนแล้ว
5 คิว9 ตาย 8
โอ้วันนี้เพื่อน
อุ้ยได้ปืนใหม่แล้วเว้ยจะว่า ครับ
ดีใจ
อุ้ยกระตุก อ้าวได้เฉย
ได้เฉยนี่คือแบบว่า
อุ้ยอุ้ยใครวิ่งผ่านเมื่อกี้
เมื่อกี้เนี่ยเกิด
อะไร
เลือดแม่ง100แล้วเดี๋ยวพักผ่อนหย่อนใจต่อ
อยู่ตรงไหนไม่เจ้าว่าอุ้ยอุ้ย
พักผ่อนหย่อนใจ เฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้อะแม่งมากันแล้วแม่งมากันเต็มเลยครับ พักผ่อนไม่ได้แล้ว
โอ้นะครับ ไม่รู้หรอกครับ
อะไร เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะ
ไม่รู้
แม่งมาแล้ว ต้องวิ่งขึ้นโกดังอะ โอ้แม่งมาแม่ง
<laughs> โอ้
มาแม่งมาแม่งมา
ทำไมอยู่ได้ด้วยวะ
ไงเป็นไง
อย่าให้รู้นะ
เฮ้ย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  แม่งมา
คว้างระเบิดไปแล้ว อู้อู้อู้
อะอะไรนะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว
นึกว่าหลุดไปแล้ว
ครับ
หลุดไปแล้วนี่แบบสุดยอด
เงือบ จะยิงระเบิดยิงบิสไซนะฮะ
โอ้ บรรยากาศนี่ชิลมากเลยฮะแม่งมีเสียงกีตาร์ด้วย
อู้อู้ อู้อู้ใครมา
โอ้
ไม่รู้นะ มันจะเข้าคลิปหรือเปล่า
ไม่เข้าเลยอะแม้แต่นิดเดียวอะ
อุ้ยยิงผิดทางอู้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 แม
โอ้โอ้เจอใครก็ไม่รู้อะ
่
Trying to that shit
อุ้ย
ดับไหลขึ้นเด็กเก็บไป
เล่นสายอะไรอยู่อ่ะ
เป็นสายสไนเปอร์โกดอีก
นะฮะ
เก็บไปรอ
นะครับ ครับด็อกแท็บ
ต้องแตกห้อง
กำลังด็อกแท็กเลยด็อกไปยังเอากี้เนี่ย
ด็อกแล้วด็อกแล้ว ด็อกแล้วแต่ว่ายังไม่แท็กนะครับ
เปลี่ย
เจอมันเลยอินเดอะไลท์มันอยู่เนี่ยมันอยู่เนี่ยโอ้โหโอ้โห
นสีเสื้อก่อน โอเค เปลี่ยนสีเสื้อที่เรียบร้อย
วิ่งแล้ว วิ่งแล้วเอ้ย แม่งตามหลังกูมาเปล่าวะ โอ้ปาระเบิดกันอย่างประมาณอ่ะมาด้วย
อุ้ย อู้อู้
อุ้ย
อ้าวไม่ใช่จาวานี่หว่า แม่
แต่มันเกิด สถานการณ์เดียวกันเนี่ย
เฮ้อ
สถานการณ์แม่งโดนอัดหน้าเหมือนกันเลย
รู้จาว่า
ได้หายังมึงตอบกูดี
โอ้ยได้คิวจาวาแล้วดีใจ
ใครอ่ะ
ครับ ไปที่สุดยอดมาก
โอ้ใครโดดร่มนะ
อุ้ย เอ้ยเอาปืนใหม่ออกมาเล่นดีกว่า มันอาจจะเป็นอะไรที่ดีขึ้นนะฮะ นี่ดูปืนใหม่โหปืนใหม่ที่นะเว้ย
ไหนอ่ะเอาโชว์หน้าโชว์ตา
มาดิ
โอ้โห เขาเอาระเบิดอัดผมมาสุดยอด
แล้วยิง
เกือบละ
แล้วยิง แล้วยิงให้ อู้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 
โอ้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 
อุ้ย
โอ้โอ้โอ้
คิวไปสองแน่ปืนดีเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ แม่งเจอมีดกูโอ้โอ้ตาโต เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ย่า
อะไร
เอ้ย ไอ้เหี้ยแม่งอย่าปาระเบิดมาใส่กูนะ ไม่งั้น เจอเลยนะ เราจะพักผ่อนหย่อนใจกันต่อ
เราจะทำการเดินอ้อมนะฮะ
ไอ้เหี้ยชิบหายละมันจะรู้กูไหม
อู้อู้ อุ้ยเกือบตายอุ้ยอย่าพึ่งลงไป
เฮ้ยใครวะ แล้วพี่แม่งอยู่ตรงไหนวะ พี่อยู่ไหนอ่ะ
เออตายแล้ว
แล้วมันจะไปเกิดตรงไหนวะ โอ้เขาโดดล่มมา
ไม่ได้โดด อ๋อรู้แล้วจ้าว่าอยู่ไหน
ชิบหายแล้ว พักผ่อน
เฮ้ยจบอีกแล้วอ่ะมันจบเร็วมากเลยอ่ะคิวกันกี่ตัววะ
กันใจไม่ได้ไปแล้ว ไปครับ
เร็ว
ไป
มันจะวิ่งวนนะฮะ
เหมือนกันนะ เฮ้ย
ดื้อไม่ได้
ไม่ใช่อะไม่ใช่กู
เฮ้ยตอนนี้ใครชนะ
จริงเหรอ
ใครชนะวะ
โอ้โห
อุ้ยจะว่าอยู่ตรงนั้นแน่เลย เป็นไงยิงแม่นเปล่า
โอ้โหมันยังแม่นเลยโอ้โหจ
เออ โอ้จบแล้วอ่ะเซ็ง
บนะครับก็ แค่นี้แหละวันนี้ ขอบคุณที่ติดตามมาไปแล้วบาย
ครับ